เป็นได ฮอตเนาะมึงซุมื้อนี้เนาะ
คักเนาะ บ่มีเวียกมีงานบ่ มานั่งซุ่มกันอยู่นี่
เออ ยายเกด
ว่า
พี่ยักษ์ลาวเป็นจั่งใดแน่ ลาวลดลง
โอ้ ลาวก็หนักอยู่เด้ ลาวย่างขี้หมาอยู่ 3-4 คืนพุ้นเด้ล่ะ
บ่
เออ
โอ้
เตรียมของขึ้นรถยัง เอ้า ไปยังนั่น
ไปเยี่ยมลาวนะ
เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ช่วงหนึ่งหันคือจั่งอัน เห็นเมียลาวมาหับอยู่ เออ เห็นเมียลาวมาหับอยู่ แต่ว่าลาวเข้ามาแล้วเด้ นั่นรถลาวจอดอยู่นั่น เออ นั่นรถจอด เอา เดี๋ยว แต่ว่าลาวมีรถสองคันเด้ เออ ลาวมีรถสองคัน คันหนึ่งจักไปไสเด้ แต่ว่าลาวสิอยู่นั่นล่ะ หนึ่งหันเห็นลาวออกมาตากผ้าอยู่ เออ เอา เดี๋ยว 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 ลาวไปแล้ว เห็นลาวไปหนึ่งหัน
อ๋อ ลาวไป
เออ เห็นลาวออกไปหนึ่งหันไหม โอ้ ลืมเนาะ เอ้า เดี๋ยว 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 โอ้ เลือดหมู่ลาวมาเยี่ยม
อ๋อ หมู่ลาว
หมู่ลาว โอ้ย หมู่ลาวยืมรถไป ลืมเนาะต้น เออ โอ้ย เอาเดี๋ยวต้น เดี๋ยว บ่แม่น บ่แม่น กลับมาก่อน กลับมาก่อน ลาวนอน
อ๋อ ลาวนอน
เออ สิไปปลุกลาวบ่
เออ ไปปลุกลาว
เอา สิไปปลุกลาว โอ้ย มาจาก เอาต้น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สิไปใส่กะยาเอาตัว